สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมช่างต้อมนะครับจะพาไปดูงานสักเส้นที่หน้าอกนะครับว่าจะเป็นลายอะไรแต่ก่อนที่จะไปชมคลิปฝากเพื่อนเพื่อนเช็กกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอ่าถ้าเพื่อนๆพอร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันครับภายในคลิปว่าจะเป็นยังไงไปดูครับผมพร้อมแล้วแบบคลิปโอ้ตัวอืมเงเนไหยไอหย่าอุ้ย ไปเด้อเดี๋ยสนาเดี๋ยวม้นปีแยกเดี๋ยวทำปเลยเส,นา,สนาเลยเด้อจย <c oughs> ยิปปีเ็นใจฟางนี้เร้อ็นใจเป็ อ่าก็เสร็จแล้วนะครับลงเส้นเป็นเสือสองตัวนะครับมันหน้าใสกันอ่าประมาณนี้ตัวเล็ยังสึงโตใชนไหมไม่กว้องเลยอ่าโอเคชมคลิปแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับอ่าฝากเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับอ่าติชมกันได้ อ้าจะมี EP ีที่2อนะครับอาจจะเป็นการลงเงาลงสีอะไรก็จะว่าปไปเรื่อยๆฝากเพื่อนๆกดติดตามกดถูกใจไว้นะครับจะได้ไม่พลาดน,นะครับแล้วเจอกันใหม่ EP ีหน้าครับสวัสดีครับ